สวัสดีครับ ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการจับสลากแบ่งสายรายการอิสาณ อารีน่าคัพ รุ่นอายุไม่เกิน 14 ปีนะครับ ซึ่งจะอ่านรายชื่อทีมตามลำดับที่สมัครกันเข้ามานะครับ ส่วนใน กระปุกนี้นะครับจะเป็น สายลำดับที่1ถึง3นะครับ มี A1 ถึง A3 B1 ถึง B3 C1 ถึง C3 แล้วก็ D1 ถึง D3 ครับ เริ่มจากทีมที่ 1 ครับ ทีมบุกระสังครับ บุกระสัง D2 ครับ ทีมที่ 2 นะครับ ทีม TG ฟุตบอล C2 ครับ ทีมที่ 3 นะครับ ทีมซีรีทอน A1 ครับ ทีมที่ 4 นะครับ ทีมรวมเพื่อน XJ พันดีวะ D3 ครับ ทีมที่ 5 นะครับ ทีมเมืองยางอะคาเดมี่ A2 ครับ ทีมที่ 6 นะครับ ทีมชัยกรอะคาเดมี่ B2 ครับ ทีมที่ 7 นะครับ ทีม KM Academy A3 ครับ ทีมที่ 8 นะครับ ทีม BU หนองกี่ ทีม A D1 ครับ ทีมที่ 9 นะครับ ทีมบัวหลวงอะคาเดมี่ C3 ครับ ทีมที่ 10 นะครับ ทีม 11 บุรีรัมย์ B1 ครับ ทีมที่ 11 นะครับ ทีมภัทรบพิตร C1 ครับ และทีมที่ 12 ครับ BU หนองกี่ FC ทีม B B3 ครับ นะครับ ซึ่งหมดแล้วนะครับ หมดทั้ง 12 ทีม เดี๋ยวจะทำเป็นกราฟิกนะครับ ส่งให้ในแชทกลุ่มอีกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ